ขับให้มันดีๆหน่อย โอ้ย เบรก เบรก นั่นดูมอไซค์ข้างหน้าด้วย เออดูสิ คุณจะเบียดมาทำไมล่ะฝั่งนี้น่ะ วะ เออ นั่นแหละ ชะลอชะลอหน่อย คุณไม่เห็นคนเดินเหรอนั่นน่ะ โอ้ ขับอะไร เนี่ยมันจะถึงทางเลี้ยวแล้ว ให้นั่นหน่อย เบรกหน่อย ดูสิ แล้วก็เบียดมาทำไมล่ะฝั่งเนี้ย เอ๊ะ นั่น เดี๋ยวมันก็ตกตรงนั้นน่ะ ขับดีๆ เอ้ย
ชอบเอา